รถบ้านพิษณุโลกสวัสดีครับ วันนี้เราขออนุญาตนำเสนอ Honda City Type Z นะครับ คันนี้มีเล่ม ชุดโอนมีครบเลยนะ คันนี้การรับประกันการโอนนะครับ ภาษีขาดปี หกเจ็ด ต่อได้โอนได้นะครับ สภาพภายในก็ค่อนข้างน่าใช้ สีเดิมบางรอบคันเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาครับ ด้านหลัง ระบบสายบงสายเบลต์ใช้งานได้ปกตินะครับ ภายในสะอาดมาก บริเวณด้านท้ายก็เป็นช่องเก็บยางอะไหล่มียางอะไหล่ให้นะครับ สวยๆ จะมีตำหนิแค่สีบริเวณฝากระโปรงหน้าแค่นั้นเองนะครับ ฝากระโปรงหน้าครับ แค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันเลย คันนี้บอดี้เดิมบางทั้งคันเลยนะครับกดสตาร์ทได้เลย เครื่องเงียบมากครับ ระบบแอร์นะฮะ ปรับเร่งได้ปกติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องต่อ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะ เครื่องเงียบมากๆครับ พี่บี้ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด ศูนย์ สาม หก มีบริการจัดส่งที่ตามระยะทางนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ